วัสดีจ้า มินที่ดินรวยปัง 88 เบอร์โทรพี่มิน 0858265783 ที่ดินสวยทำเลดี ราคาถูกต้องทีมขาย 88 วันนี้พี่มินพามาอัปเดตคลอง 8 ปทุมธานีอำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี อันนี้เราอยู่ใกล้ พื้นที่ของความเจริญ อันนี้ความเจริญเนี่ยมาถึงหน้าแปลงเลยนะ วันนี้เราพามาอัปเดต ของพื้นที่อันนี้เนี่ยเรามีการแบ่งขายเริ่มต้นตั้งแต่200 ตารางวา อันนี้แปลง4/2เนี่ยแปลงเนี่ย เป็นพื้นที่สีชมพู สีม่วง เราอยู่ใกล้สหการประมูลตรงนี้เราก็จะมีความเจริญมาถึง แล้วก็เราจะอยู่ห่างจาก ถนน305ประมาณ1 กิโลเศษๆตอนนี้พี่มินอยู่หน้าแปลง4/2เป็นพื้นที่สีม่วงอันเนี้ยพื้นที่200 ตารางวาเนี่ยเป็นพื้นที่สีม่วง ขายตารางวาละ 12,000 นี่แปลงที่4/2 200 ตารางวา อันนี้เป็นพื้นที่สีม่วง ตารางวาละ 12,000 วันนี้เรา พามาอัปเดตเนี่ย ก็ ความเคลื่อนไหวก็คือเรามีเสาไฟฟ้ามาวางแล้ว แล้วก็มี ประปามาวางหน้าแปลงแล้ว ใครที่สนใจที่ดิน ที่จะทำโกดัง แล้วก็ปลูกสร้าง หมายถึงว่า บาง พื้นที่ก็กำลังใครที่หาพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีม่วง สีชมพู ก็โทรมาหาพี่มินได้นะ เพราะว่านัดดูที่ดินได้ พื้นที่อันเนี้ยไปเป็นสีม่วงเนี่ย แล้วถัดไปก็เป็นสีชมพู